ตาแจ๋ห่าวทเชิวมันหาวสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเราช่อยกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเราสื่อเราหรือยังคะเก่งมากค่ะดีมากค่ะเฟย์ฉางห่าวค่ะดูจากรูปภาพราคานักเรียนคิดว่าวันนี้เราสื่อจะมาสอนเรื่องอะไรนักเรียนเห็นรูปอะไรบ้างในนี้เก่งมากค่ะก็มีรูปอาหารใช่ไหมคะนั้นนักเรียนคิดว่าเราสื่อจะมาสอนเรื่องอะไรคะอ่าเราสื่อเป็นเชฟเลยนะคะวันนี้ ับเซอก็จะมาสอนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยเรื่องที่เราซื้อจะมาสอนนักเรียนนะคะในินนี้ก็คือเรื่องของฉืออู่ฉืออู่ฉืออู่นักเรียนเราเออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะฉืออู่แปลว่าอาหารเก่งมากคะ่ะเราเออกเสียงรอบนึงคะ่ะฉืออู่เฟยฉางห่าวค่ะวันนี้นะคะเราก็ไปเรียนเรื่อง ชื้ออหูหรือว่าอาหารกันเราไปดูกันเลยมาถึงเชิงสื่อหรือว่าคำศัพท์คำแรกของเรานะคะคือคำว่าชื่อชื่อชื่อ,อนักเรียนเราออกเสียงสิคะเก่งมากค่ะเฟิชางหาวค่ะชื่อนะคะแปลว่ากินเหมือนที่เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองคำว่ากินในภาษาจีนเราออกเสียงว่าอะไรนะคะ ไฟฉาห่าวนะคะชื่อแปลว่ากินนะคะชื่อกินอันนี้ก็เป็นปี่ชุ่นนะคะหรือว่าลำดับคิดเหมือนเดิมเราซื้ออยากให้นักเรียนดูนะคะว่าเขียนคิดไหนก่อนจะได้เขียนได้ถูกต้องแล้วก็ทําให้ง่ายขึ้นด้วยนะคะคําศัพท์เชิงสื่อตัวต่อไปนะคะดูจากรูปภาพนักเรียนคิดว่าคําต่อไปอาหารประเภทใดคะเก่งมากค่ะอันนี้ก็คือโจกนะคะโจกในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าโจ โจโจนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางฮ่าวค่ะโจ๊กในภาษาจีนเราออกเสียงว่าเก่งมากค่ะโจะนะคะโจ๊กอันนี้ก็คือปีชุดหรือลำดับขีดนะคะก็อย่าลืมดูกันด้วยนะคะมาที่อาหารประเภทต่อไปนะคะดูจากรูปภาพัเกเรีคิดว่าเป็นอาหารประเภทใดคะมีเส้นมีผักมีเนื้อสัตว์นะคะอันนี้ก็คล้ายๆกับ ที่เรากินกันบ่อยๆนะคะนั่นกคือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวในประเทศจีนนะคะก๋วยเตี๋ยวในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางฮาวค่ะเมียนเถียวนะคะแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนักเรียนเราออกเสียงอีอบนึ่งค่ะเมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยวเฟยฉางฮาวค่ะ คำว ie ่าเถี่ยวนะคะในท oui, yes, ี่นี้คำว่าเถี่ยวตัวนี้นะคะจะแปลว่าสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆนะคะเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะคำว่าเถี่ยวคำว่าเมี่ยนนะคะในที่นี้ก็จะหมายถึงแป้งดังนั้นเมี่ยนเถี่ยวนะคะก็จะแปลว่าก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนั้นมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆแล้วก็ทำมาจากแป้งนั่นเองนะคะ คำสอบตัวต,ต่อไปนะคะอันนี้นักเรียนคงจะชอบกินกันมากเลยนะคะน,นักเรียนลองเดาดูสิคะอันนี้คืออะไรเอ่ยเฟยฉางฮาวค่ะอันนี้ก็คือไส้กรอกนะคะไส้กรอกนะคะในภาษาจีนเราจะเอาเสียงว่าเซียงฉางเซียงฉางเซียงฉางนักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางฮาวค่ะเซียงฉางนะคะแปลว่าไส้กรอก อันนี้ก็จะเป็นปีชุนของคำว่าเสียงฉางนะคะอ่าน,นักเรียนลองออกเสียงอีกรอบนะะึ่งค่ะเซียงฉางเฟยฉางหาวค่ะเสียงฉางไส่กอกนะคะ,าอ,นนะ,คะอาหารประเภทต่อมาหรือชนิดต่อมานะคะอันนี้จะเป็นอาหารที่คนจีนนิยมกินกันในวันตรุษจีนนะคะนั่นก็คือเกี๊ยวนั่นเองเกี๊ยวนะคะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเจียวจืเจียวเจื เจียวจือนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยช้างห่าวค่ะเจียวเจือนะคะแปลว่าเกี๊ยวเกี๊ยวนะคะที่คนจีนเขามักจะกินกันในวันตรุษจีนเขาเชื่อว่าเป็นความมั่งคั่งสิริมงคลทําให้เราร่ํารวยนะคะ่านักเรียนเราออกเสียงรอบนะคะเจียวจือเจียวจือเจียวจือเฟยฉ้างห่าวค่ะเจียวจือแปลว่าเกี้ยวเก่งมากค่ะอันนี้อย่าลืมดูปีชุดนะคะ มาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะอ่าดูจากรูปภาพอาหารแล้วเราเรียนคิดว่าเป็นอาหารชนิดใดอันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเฟย์ชางฮาวค่ะอันนี้ก็คือข้าวผัดนะคะข้าวผัดในภาษาจีนเราออกเสียงว่าฉาฟันฉาฟันฉาฟันเราออกเสียงสิคะเฟย์ชางฮาวค่ะฉาาฟันนะคะแปลว่าข้าวผัดคําว่าฉาตัวนี้นะคะก็จะแปลว่าการผัดนะคะผัด ผัดคำว่าฟ้านฟ้านตัวนี้ก็จะแปลว่าข้าวดังนั้นชาวฟ้านก็จะแปลว่าข้าวผัดนักเรียนรู้ข้าวใหม่แล้วนักเรียนก็ออกเสียงรอบนะคะชาวฟ้านชาวฟ้านชาวฟ้านแปลว่าเฟยช้างหาวค่ะอันนี้ก็อย่าลืมดูปีชุ่นกันด้วยนะคะ มาถึงอาหารชนิดต่อไปอ่าบางคนก็คุณหน้าคุณตานะคะอันนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรอ่ามีเพื่อนตอบมาแล้วนะคะนั่นคือมันโถนะคะมันโถในภาษาจีนเราก็จะออกเสียงคล้ายภาษาไทยนะคะแต่เราจะออกเสียงยาวกว่าน,นิดนึงเราจะออกเสียงว่าหมานโถมานโถมานโถนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฮ้ยช้างค่ะค่ะมานโถนะคะแปลว่า มันโถมีใครเคยกินมันโถไหมคะอ่าเฟฉางหาวค่ะอ่าออกเสียงอีกเล่านะคะมันโถมันโถมันโถเฟชางหาวค่ะอย่าลืมดูปีชุนตรงนี้ด้วยนะคะมาถึงคำศัพท์ตัวต่อไปนะคะอ่านักเรียนดูจากรูปภาพนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะอาหารชนิดใดอ่า มาดูกันว่าถูกหรือเปล่านะคะที่นักเรียนตอบมาอาหารชนิดนี้นะคะก็คือเย er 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 อร์โกลเยอร์โกลเยอร์โกานักเรียนเราออกเสียงสิคะอ่าเฟยฉางฮาวค่ะเอาออกอีกรอบนึงเยอร์โกเก่งมากค่ะเยอร์โก er นะคะแปลว่าฮอทดอกมีนักเรียนสับสนนะคะว่าเยอร์โกกับเสียงฉางเนี่ยเหมือนกันเสียงฉางคืออะไรอ่าไส้กอกเยอร์โกนะคะก็คือ เราจะนำเสียงช้างเห็นเสียงช้างไหมเสียงช้างนะคะมาใส่ไว้ในขนมปังแบบนี้ถ้าเป็นเสียงช้างอย่างเดียวนะคะเราก็จะเรียกว่าเสียงช้างหรือไส้กรอกแต่ว่าถ้ามีขนมปังประกบแบบนี้เราก็จะเรียกว่าเยอโกเยอโกนะคะหรือว่าฮอทดอกนั่นเองแตกต่างกันนะคะนักเรียนอยาจามสับสนนะคะอ่าออกเสียงรอบนึงเยอโก เย่ er อโกล์ออกเสียงรอบนึงเฟยฉางห่าวค่ะมาถึงคำศัพท์ตัวต่อไปนะคะอันนี้ก็บางคนก็จะทานเป็นอาหารเช้านะคะ,ะนักเรียนลองดูแล้วลองเดาสิคะว่าคือภาพอะไรเอ่ยเก่งมากค่ะอันนี้ก็คือแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชเนี่ยภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าซานหมิงจื้อซานหมิงจื้อซานหมิงจื้อนักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉาง่าค่ะซานหมิงจื่อนะคะแปลว่าแซนด์วิชแซนด์วิชในภาษา,ศาศจีนเราจะออกเสียงว่าอะไรคะเก่งมากค่ะเฟยฉางปังนะคะเราจะออกเสียงว่าซานหมิงจือ่อแซนด์วิชนะคะอันนี้ก็เป็นปีชุ่นนะคะอย่าลืมดูด้วยนะคะถ้าเราดูปีชุน่นเราก็จะรู้สึกว่ามันเขียนง,ง่ายขึ้นนะคะมาถึงอาหารอย่างต่อไปนะคะ ประเภทต่อไปอ่านรู้จักรูปภาพนักเรียนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเมื่อเราพูดถึงภาษาจีนนะคะเราก็จะนึกถึงอาหารประเภทนี้นั่นก็คือซาลาเปานะคะซาลาเปาในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเปาจือเปาจือเปาจืานักเรียนเราเออกเสียงสิคะเฟ oh ยฉางฮ่าวค่ะเปาจือแปลว่าเก่งมากค่ะในภาษาจ,จีนนะคะซาลาเปาเราจะออกเสียงว่า เก่งมากค่ะเปาจื๊นะคะซาลาเปาก็อย่าลืมดูปีชุนกันด้วยนะคะมาถึงอาหารประเภทสุดท้ายนะคะที่เราซื้อจะนํามาสอนนักเรียนในวันนี้นักเรียนคงจะรู้อยู่แล้วนะคะและเราซื้อก็อรู้ด้วยว่านักเรียนชอบมากอันนี้คืออาหารประเภทใดคะเฟยฉางข้าวค่ะอันนี้ก็คือไก่ทอดนั่นเองไก่ทอดนะคะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าจ้าจีจ้าจี จ่าจีนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฮ้ยฉางฮางนะคะคาว่าจ่าตัวนี้นะอย่างที่เราซื้อวงนะคะแปลว่าการทอดทอดตัวคําว่าจีจีตัวนี้ก็จะแปลว่าไก่ดังนั้นจ่าจีนะคะก็จะแปลว่าไก่ทอดไก่ทอดนะคะในภาษาจีนเราออกเสียงว่า เฟยฉางห่าวคาไก่ทอดนะคะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าจาจีจ้าจีจาจีออกเสียงอีกรอบนึงค่ะเฟยฉชางห่าวค่ะหลังจากที่เราได้เรียนเชิงสื่อคำศั์เกี่ยวกับสื่ออู่หรือว่าอาหารไปแล้วนะคะก็มาถึงจั่วเย่จั่วเย่นะคะก็คือการบ้านนั่นเองการบ้านเราซื้อก็เหมือนเดิมนะคะด้านบนจะเป็น ายความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ส่วนด้านล่างจะเป็นแบบฝึกหัดซึ่งเราซื้อมีคําชี้แจงให้ว่าให้นักเรียนนะคะอ่านบทสนทนาแล้วนําตัวเลขไปเติมให้ถูกต้องเช่นบทสนทนาแรกนั้นตรงกับอาหารชนิดใดก็นําตัวเลขใต้อาหารนะคะไปใส่ในใต้บทสนทนานั้นถ้าหากนักเรียนคนใดไม่เข้าใจนะคะสามารถสอบถามเราซื้อได้เลยค่ะสําหรับวันนี้เราซื้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจายเจียน